สวัสดีครับอยู่กับผมโต้งฮา CHANNEL นะครับ วันนี้ก็ได้รับเชิญจาก พี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ให้ไปงานแต่งนะครับที่ปูเตอร์นะครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสีเสื้อแล้วนะแต่งกายนิดนึงให้เข้ากับชนเผ่านิดนึงนะฮะ แล้ววันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ประเพณีเขาจะเป็นไงผมก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นคริสต์หรือพุทธกันแน่นะครับ แต่เขาเชิญไปแล้วก็ต้องไปนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะไป เฮ้ยวิน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
บ้านบัดเดีย หลอกกู
ถึงแล้วถึงแล้ว แต่ฟังผิด ตอนแรกเขาบอกปูเตอร์ แต่มันเป็นภาษากะเหรี่ยงทุกคน สุดท้ายมาพาเดะ ที่ไหนนะปูเตอร์
มันหลอกกู
กล้ามานี่ สไลเดอร์แล้วเนี่ย ทางลงลาดชันมากนะครับ นี่ ต้องเกาะ มันลื่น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  ฝนมันตกเมื่อคืน ถึงละถึงละ ถึงแล้ว ปูเตอร์ อุ๊ยมันลื่นมันลื่นมันลื่นใจเย็นมันลื่นลื่นลื่น นี่ถ้าพลาดนี่มีลื่นเลยนะฮะถ้าพลาดนี่มีลื่นเลยนะ เจอประตูเงินประตูทอง
啊，你烧把他来了摆面个呢？
ผ่านประตูทองมาแล้ว นี่ กว่าจะผ่านนะลื่นลื่นนะฮะตรงนี้ลื่น ไปลงไปต่อครับผม โย่ เอสโด ออดออดออด เจอประชากร วัดครับผม นี่พวกเธอในวันนี้จะเป็นอาหารในวันหน้านะจ๊ะ ไปลงไปต่อครับผมประตูเงินประตูทองผ่านมาละ มันลื่นมากเมื่อคืนฝนตกเยอะไหมครับเนี่ย
ทั้งคืนเลย
รอทั้งคืน ไป ยังไม่ถึงอีกเหรอ ทำไมมาเอาไกลขนาดนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวไปเจอฮะดูไปข้างใน แล้ว <coughs> มีประตูเงินประตูทองนิดนึง อันนี้คือประเพณีฮะราดน้ำเจ้าบ่าวก่อนนะครับราดน้ำเจ้าบ่าว หัวบันได ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นนะฮะ ขึ้นไปแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ณจุดนี้ก็น่าจะเป็น เรียกขวัญหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก่อนที่จะมัดมือน่าจะเป็นเรียกขวัญอะไรประมาณนี้นะ ทำก่อนครับก่อนจะมัดมือไปลุยกินข้าวกัน
ไม่กินแล้วบอก
ถามได้อิ่มแล้วดิ ไม่กลัวน้ำหนักขึ้นไง ป่าเที่ยวดอย <coughs> ฮะ เห็นไหม
เห็น
เห็นชัดไหม ว้าว พอ ฮะ เฮ้ยนี่มันแค่ดินดอย